โอ้อันนี้ลงคาถา
อยากดูเข็มหนักอยากดูมึงร้องอ่ะ
ไม่หนูร้องแทนอาจารย์
อ๋อไปดูเขาสิ เกชา
เฮ้ย
ท่านโชกุน
อ๋อตาบอดตาบอดแม่มึง
เขาตาบอด
ตาบอด
เขาตาบอด
มึงนี่เยี่ยมจริง
เขาตาบอดค่ะ
นี่แหละกูจะอยากเล่นกับมึงไงกูจะไม่อยากเล่นอะไรมากไง
ข้าเห็นว่าลมมันตีหน้าข้าคิดว่าท่านเป็นร่างลงล่างไง
นี่ลูกเอง โดนใครทำและพาลักพาตัวไปที่ไหนเนี่ย
ไอ้นินจา
นี่คือใครคะ
นี่ท่านคือใครเนี่ย
เกชา
กินผู้หญิงนี่
ใช่ เดี๋ยวนะ โอ้ยอีนี่มันสู้ตายนะ เนี่ยอันนี้ชอบ